สวัสดีค่ะวันนี้วันพฤหัสที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรามากันที่เมือง Valencia ค่ะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวดูซิว่าเมือง Valencia มีอะไรน่าดูน่าชมบ้าง ตอนนี้เราอยู่กันที่ Place of San Augustí นะคะ คือดูภายนอกเหมือนโบสถ์เลย แต่ไม่แน่ใจว่าตกลงเป็นโบสถ์หรือว่าเป็น City Hall กันแน่นะคะ เรามาอยู่ในจัตุรัสแห่งหนึ่งในเมือง Valencia นะคะ เมือง Valencia บอกว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับสามของสเปนรองจากมาดริดและบาร์เซโลนา ก็ดูมีความเจริญดีนะคะ ไม่ไม่ใช่เมืองเล็กๆที่มีเฉพาะย่านกลางเมืองแค่นี้เขาก็ยังมีอีกหลายย่านเลยทีเดียว เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันค่ะ พามาเที่ยว City Hall หรือศาลาว่าการเมืองของ Valencia นะคะ ก็เป็นตึกที่สวยงามอันหนึ่ง มีขึ้นระเบียงด้านบนตรงที่เห็นมีธงนั่นนะคะ ขึ้นไปชมวิวได้ค่ะ พามาดูบ้านที่แคบที่สุดในยุโรปนะคะ ที่เอ่อเขียนว่าอะไรเนี่ย ลาเอสตาชาเนี่ยค่ะ สีชมพูประตูแคบๆเนี่ย ความกว้างของเขาก็คือหนึ่งเมตรกับอีกเจ็ดเซนค่ะ เนี่ยแหละค่ะ มีกี่ชั้นนะ ช่วยนับหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นค่ะเอ่อแต่ก่อนก็เคยเป็นบ้านที่มีผู้อยู่อาศัย แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นของร้านที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ ไม่รู้ยังมีคนอาศัยอยู่หรือเปล่า แล้วก็บอกว่าแต่ละชั้นมีหนึ่งห้องนอนเออไม่ใช่ขอโทษ แต่ละชั้นมีหนึ่งห้องก็จะเป็นห้องนอนห้องน้ำอะไรนี่ก็แยกกันไปเป็นชั้นๆนะคะ พาเข้ามาเที่ยวตลาดค้าผ้าไหมตั้งแต่ยุคศตวรรษที่สิบสามเลยนะคะ บริเวณนี้เนี่ยก็คือเป็นสวนที่อยู่ตรงกลางเอาไว้พักผ่อน มีต้นส้ม ซึ่งมีลูกส้มจริงๆด้วยค่ะ มาพามาดูห้องใต้ดินของตลาดค้าไหมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของสมัยก่อนค่ะ ก็อยู่ชั้นใต้ดินเพดานก็จะเตี้ยๆสักหน่อยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานกงสุลที่เกี่ยวกับทางทะเลของตลาดไหมเนี่ยนะคะ คือถ้ามีเหตุข้อพิพาทอะไรระหว่างผู้ค้าเขาก็จะมาตัดสินคดีความกันในนี้ค่ะ ตลาดค้าไหมนี้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ ก็เป็นตลาดกลางที่ไว้ค้าขายผ้าไหม ซึ่งเดินทางมาจากเอเชียเนี่ยค่ะ แล้วดู การก่อสร้างนี้เป็นแบบสไตล์โกธิก นะคะ เสาแต่ละต้นนี่สวยมากเลยเป็นเสาเกลียว แล้วก็หลังคาก็เป็นเพดานโค้งแบบมีคานนะคะ เข้ามาให้ดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่อยู่ชั้นสองของตลาดไหมค่ะ อาคารอายุ ห้าร้อย ปีนี่สวยงามอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ลานต้นส้มเนี่ยคืออยู่ตรงกลางระหว่างอาคารน่ะนะคะ ก็คือเป็นสถานที่พักผ่อน ชอบจังเลยตรงที่ว่าเห็นส้มเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ก็คือ Valencia นี่เขาก็มีชื่อเสียงทางด้านส้มเหมือนกันนะคะ ผลิตส้มแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของปาเอย่าอาหารที่เรียกกันรู้จักในในชื่อข้าวผัดสเปนนะคะ เราอยู่ในเขตเมืองเก่านะคะ ก็บ้านเรือนก็จะเป็นแบบนี้อยู่ในตอกเล็กๆ แล้วก็ ติดติดกันเดินง่ายค่ะ อันนี้เราเดินมาถึง Valencia Cathedral นะคะ ในนี้มี สิ่งที่น่ามาดูอย่างหนึ่งก็คือ Cup of Christ หรือ Holy Grail เนี่ยค่ะ ถ้าใครเคยดูหนัง Indiana Jones The Last Crusade เนี่ยคงจะรู้จักว่า Holy Grail เนี่ยคืออะไร เราเข้ามาใน Valencia Cathedral แล้วนะคะ บริเวณนี้ก็คืออยู่เป็นส่วนด้านข้างของโบสถ์ก็จะเป็น chapel เล็กๆค่ะ ก็มีในนี้มีอะไรให้ดูเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก chapel หนึ่งเหมือนกัน เนี่ยดูเพดานก่อน ด้านในของโบสถ์นะคะ บนชั้นสองเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่ให้เห็นสิ่งของมีค่า ยกตัวอย่างเช่นรูปเขียนเหล่านี้นะคะ มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าเลยค่ะ อันนี้ก็ให้ดูโมเดลของโบสถ์นะคะ ตั้งแต่ยุคเริ่มสร้างไป ว่า ตั้งเริ่มเริ่มเดิมทีก็เป็นของชาววิซิกอตนะคะ แล้วต่อมาก็ถูก เมื่อถูกชาวมัวยึดก็จะเปลี่ยนเป็นมัสยิดนะคะ และหลังจากมัสยิด ก็มาเป็นโบสถ์ ในลักษณะนี้กลับมาเป็นของแคทอลิกอย่างเดิมค่ะ ในนี้ก็เป็นที่เก็บ สมบัติข้าวของเครื่องใช้ในการทำพิธีทางศาสนานะคะ ก็จะมีแต่ อุปกรณ์ที่ มีราคาค่างวดสูงมากเลย รูปปั้นเหล่านี้นี่ก็เป็นบรรดาอัครสาวกของ พระเยซูค่ะ นี่คือด้านล่างชั้นใต้ดินของโบสถ์นะคะ เขาก็มีการขุดค้นทางโบราณคดี ก็มีพบ กระดูกมนุษย์ในนี้ด้วย เพราะว่าที่นี่มันเก่าแก่มากเป็น พันปีเห็นจะได้อะค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูแท่นบูชาหลักของโบสถ์นะคะ ก็มีความงดงามมาก ด้านหลังนี่ก็จะมีรูป วาดซึ่งรูปเขียนที่เก่าแก่มากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้านู่นเลย ที่เห็นอยู่ในกล่องนี่คือมือนะคะ ก็เชื่อกันว่าเป็นมือของเซนต์วินเซนต์นะคะ อันนี้ล่ะค่ะที่เรียกว่า Holy Grail หรือ Cup of Christ ที่เราพยายามมาดูนะคะ ก็เป็นถ้วย ซึ่งเชื่อกันว่าพระเยซูใช้ในอาหารมื้อสุดท้ายนะคะ แล้วส่วนที่บอกว่าเป็น Holy Grail วัตถุศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็คือ ที่เป็นส่วนที่ออกสีน้ำตาลดำเนี่ยค่ะ ส่วนที่เป็นหู แล้วก็ก้าน ด้านล่างที่ประดับพลอยประดับไข่มุกนั้น ทำขึ้นที่หลังนะคะ ตัวถ้วยเนี่ยคือสีดำน้ำตาลอันนี้แหละค่ะ ก็คือ ในหนังอินเดียนาโจนส์เนี่ยมันจะเป็นถ้วยที่มีก้านใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนถ้วยน้ำชาถ้วยเล็กๆนี่เองค่ะ ก็ ใช้ในการทำพิธี ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแต่ก่อนมีแต่ พระสันตะปาปาเท่านั้นที่จะใช้ได้ แล้วตอนนี้ก็เป็นคือ สันตะปาปาเบเนดิกที่สิบหกก็เคยมาใช้ถ้วยนี้ในการทำพิธีที่นี่ด้วยค่ะ คือถอยออกมาดูห่างๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือ Holy Grail ส่วนที่นิ้วชี้อยู่นะคะ จะเป็นที่อยู่ตรงกลาง นั่นแหละค่ะ สีทองทองที่เห็น โอเคค่ะ เราอยู่กันที่พลาซาเดลาเรน่านะคะ ก็เป็นจัตุรัสที่สร้างให้เป็นเกียรติแก่พระนางแมรี่ แห่ง เอ่อ Mercedes of Orleans ค่ะ ก็เป็น ลานกว้างใหญ่ๆ แล้วก็มีตัวการ์ตูนมาเต้นให้ดูด้วย เรามาถึงที่เที่ยวแห่งต่อไปนะคะ พิพิธภัณฑ์เซรามิกค่ะ อันนี้ก็ตั้งอยู่ในอาคารเก่าอายุตั้งแต่ศตวรรษที่สิบหกนะคะ เรามากันที่พิพิธภัณฑ์เซรามิกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า กับงานกระเบื้องเคลือบของ ที่สเปนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ กระเบื้องเคลือบเนี่ยก็มีมาจากจีนนะคะ เป็นที่แรก ดังนั้นก็ อย่างห้องนี้นี่ก็ได้อิทธิพลกระเบื้องเคลือบจากจีนมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเคลือบชุดจานชาม เป็นของใช้บนโต๊ะอาหารนะคะ มุมนั้นก็มีค่ะ นี่ก็เป็นห้องครัวของบ้านสมัยก่อนนะคะ ผนังก็ประดับด้วยกระเบื้อง เขียนลาย แล้วก็พวกจานชามนี่นะคะ ห้องนี้เขาพามาดูการ ซ่อมแซมของเพดานภาพวาดที่มีนั่นสวยๆเนี่ยนะคะ จากเดิมเนี่ยเริ่มต้นมาเป็นดำๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่อยๆขัดค่อยๆล้าง จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ สะอาดสวยงามเลย ก็จะได้เห็นวิวัฒนาการของเครื่องกระเบื้องเคลือบนะคะ จากเริ่มต้นก็แค่เป็นสีเดียว หรือว่าไม่มีสี แล้วก็ต่อมาก็เริ่มมีการเขียนลาย แล้ว พอพัฒนาขึ้นเนี่ยก็เคลือบด้วยทอง อันนี้ก็เป็นกระเบื้องเคลือบอีกรูปแบบนึงนะคะ ก็เป็นของใช้ในครัวเรือนค่ะ ก็มีพวกจานชามเหยือกคนโทแจกัน เนี่ยอันนี้สวย ห้องนี้ก็จะเป็น เครื่องปั้นดินเผาที่เกี่ยวกับศาสนานะคะ ก็มีที่เป็น นักบวชต่างๆ เคลือบด้วยไม่เคลือบด้วยนะคะ ห้องนี้ในอดีตนี่น่าจะเป็นห้องเต้นรำนะคะ ก็จะมี กระจกอยู่รอบด้าน แล้วก็มีเพดานที่สวยๆอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงเซราโนสทาวเวอร์นะคะ เป็นหอคอยคู่ ข้างประตูเมือง ของเมือง Valencia ค่ะ อันนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบสี่แล้วนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองเก่าที่ถูกรื้อออกไปแล้วก็เหลือเพียงเท่านี้ค่ะ หอคอยสองอันนี้เป็นทรงห้าเหลี่ยม แล้วก็มีชั้นให้ขึ้นไปชมวิวจากข้างบนได้ค่ะ ที่ป้อมนี้นะคะ หอคอยถึงแม้ว่า จะใช้เป็นหอสังเกตการณ์แล้วก็ยังจะใช้เป็นคุก นะคะ เป็นค่ายทหาร แล้วก็เป็น พิพิธภัณฑ์ด้วยค่ะ หอคอยฝั่งนี้นี่เป็น ฝั่งที่มองเข้าไปในเมืองค่ะ มีขบวนเดินมาแล้วนี่ ตรงนั้นอะฝั่งนั้น เออวันนี้น่าจะเป็นเทศกาลฟายัสอะค่ะ คือในเมืองหลายๆ จุดหลายๆถนนเนี่ยเขาปิดถนนทำให้ว่า รถเมล์ไม่วิ่งเราก็เลยต้องเดินไกลพอสมควร ถ้าทางฝั่งนี้ของหอคอยคือมองออกไปนอกเมืองนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคือถนนสายนั้นเนี่ยจะเป็นถนนเข้าเมือง ยังไงมันก็จะต้องผ่านหอคอยผ่านประตูตรงนี้ก่อนค่ะ นั่นก็จะเป็นการว่าควบคุมผู้คนเข้าออก ควบคุมการขนส่งสินค้า และในกรณีที่มีโรคระบาดก็ยังควบคุมโรคด้วย ก็เนี่ยค่ะพามาดู ว่าเออเป็นทางเดินรอบๆป้อมรอบๆหอคอยนะคะ ขึ้นมาถึงยอดบนสุดของป้อมมันนะคะ คิดว่า อย่างต่ำน่าจะสูง เกือบตึกสิบชั้นได้สูงขึ้นมาเยอะเลย แล้วเนี่ยค่ะมองไปตามช่องต่างๆ พวกนี้ก็ น่าจะเป็นที่ที่ว่าเอาไว้ เวลา เอ่อ มีศัตรูเข้ามาก็เนี่ย ส่งน้ำมันร้อนๆลงไปราดข้างล่าง หรือว่าเนี่ย ซัดอาวุธลงไป เดินลงบันไดนี่ก็ เปลืองขาดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชัน ตอนนี้เรามาถึงอุทยานวิทยาศาสตร์และ ศิลปกรรมนะคะ แล้วเราก็จะมาเดินเที่ยวชมอาคารสวยๆ ที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอาโกล่าค่ะ แล้วก็มีชื่อตรงนี้ว่า CaixaForum ก็คือเป็นอาคารอเนกประสงค์ใช้เป็นที่ประชุมที่จัดงาน หรือมีนิทรรศการต่างๆ และนี่ตรงนี้ก็คือสะพานขึงค่ะ ที่มีเสาเดียว แล้วก็โยงเคเบิลไป เนี่ยเป็นเสาเดียวที่รับน้ำหนักนะคะ สะพานเสาเดียวอันนี้นะคะ ชื่อสะพานเซเรเรียค่ะ สร้างเสร็จเมื่อปี สองพันแปด นะคะ มีหกช่องจราจรก็คือไปสามกับสาม เนี่ยก็คือข้ามพื้นที่ตรงนี้ เอ่อมีความสะพานมีความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ ตรงนี้เป็น Príncipe Felipe Science Museum นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่มีชื่อว่า Umbracle ค่ะ ก็คือเป็นทางเดินแล้วก็ทำเป็นมีหลังคาคลุม มันไม่ใช่ greenhouse นะคะ เพราะว่ามันเปิดโล่ง ตรงนี้ก็จะปลูก พืชพันธุ์ต่างๆ บอกที่เป็น พืชพันธุ์ประจำถิ่นใน Valencia ค่ะ ตอนนี้เราข้ามมาดู พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือ พื้นที่บริเวณนี้เดิมเคยเป็นแม่น้ำมาก่อนค่ะ และแม่น้ำเนี่ยมันเกิด ท่วมใหญ่ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นทางการของ Valencia เขาก็เลย เบนทางของแม่น้ำไปทางอื่นทำให้ตรงนี้เป็นพื้นที่แห้งแล้วก็เลยสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์และศิลปะขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เป็นอาคารที่ชื่อ Hemisfèric นะคะ เป็นโรงหนัง ไอแม็กซ์ ค่ะ รูปร่างจะเหมือนกับลูกตาคน แล้วในสระน้ำนี่ก็มีนกนางนวลมาเล่นน้ำเต็มเลย ให้ดูรอบๆนะคะจาก Umbracle มา Hemisfèric Hemisfèric นี่สร้างเป็นทรงเหมือนลูกตาใช่ไหมคะ ตรงนี้มี อุปกรณ์ที่จะทำให้เปิดได้ด้วย ดังนั้นก็คงจะเหมือนกับว่าถ้าเปิดแล้วก็เหมือนลูกตาลืมตาขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ มาถึง Valencia แล้วต้องถ่ายรูปกับป้ายนะคะ โดยให้ Hemisfèric หรือดวงตายักษ์เนี่ยอยู่เป็นฉากหลัง อ่าก็เนี่ยคือบรรยากาศรอบๆของ อุทยานวิทยาศาสตร์และศิลปะค่ะ อาคารนี้เป็นโอเปร่าเฮาส์ค่ะ ก็จะมีการแสดงต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของนาฏศิลป์ การร้องการเต้นนะคะ มาดูศูนย์ ศิลปะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสร้างโดยเลียนแบบรูปเปลือกหอยค่ะ แต่มีคนบอกว่าเหมือนหมวกกันน็อกมากกว่า พาเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์ฟายัสนะคะ เทศกาลฟายัสนี่ก็ฉลองใน Valencia เป็นการฉลองให้กับนักบุญโจเซฟ ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ช่างไม้ แล้วก็เป็นฉลอง ให้กับการสิ้นสุดของฤดูหนาว ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิค่ะ อันนี้ก็คือหุ่นที่เรียกว่านิยอตนะคะ ทำจาก กระดาษเปเปอร์มาเช่ค่ะ ก็จะทำเสร็จแล้วก็ไปเข้าขบวนแห่ แล้วก็พอจบ ขบวนแห่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเผาหุ่นพวกนี้ แต่หุ่นที่มาตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นหุ่นที่เขาเลือกไว้แล้วว่าจะมาแสดงในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ตามป้ายนี้ก็จะเห็นว่าหุ่นนิยอตเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นหุ่นที่ได้รับคัดเลือกประจำปีนั้นๆนะคะมาอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่น สามหนุ่มสามมุมอันนี้เนี่ยคือประจำปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ค่ะ แล้วก็อันนี้ ก็เป็นประจำปีหนึ่งเก้าหกสองค่ะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ปีต่างๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ Valencia นะคะ ก็เตรียมจะเดินทางกลับ เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่เคยให้ดูว่าหน้าตารถไฟที่ เป็นรถไฟความเร็วสูงเนี่ย มันจะเป็นยังไงเลยค่ะ อันนี้เรายังอยู่นอกด่าน ตรวจความปลอดภัยนะคะ ก็เลยเห็นได้ประมาณนี้ค่ะ